โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 นะครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงนะครับฟุตบอลเซกุนดาสเปนเพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศนัด2ครับเรอัลโอเบียโดจะเปิดบ้านเจอกับอัลเมเรียนะครับนัดแรกเนี่ยโอเบียโดบุกชนะได้ก่อน 2-1 กลุ่มความได้เปรียบนะครับเวลโก้ปาโนวิชกุนซือของโอเบียโดครับก็เตรียมส่งเล่นกันหลักเหมือนชุดแรกนัดแรกเลยนะครับนาโชวีดาวครับแบ็คขวาโอนัดที่แล้วเป็นฮีโร่มาคนเดียว 2 ประตูนะครับด้านกลางก็ควาซี่ซีโบกับซานติโกโคลอมบอตโตนะครับแนวรุกนำโดยตัวเก๋าซานติกาซอล่านะครับนี่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกครับมีฮิสเซมฮัสซานไคเม่เซโอเน่นะครับหน้าเป้าเป็นอเลเมาครับกองหน้าบราซิล
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ฝั่งของอัลเมเรียครับคุมโดยโรบี้กุนซือนะครับก็น่าจะยึดแกนหลักจากชุดในเกมแรกนะครับก็เอ็ดการ์กอนซาเลสคุมเกมรับตรงกลางมีกอนซาโลโมเรโรดิออโลฟีครับแล้วก็เซวีโอยาแนวรุก3แนวรุกเนี่ยนำโดยเลโอปาปติสเตานะครับปีกชาวบราซิลมีเซคิโออาริบาสอยู่ทางซ้ายนะครับนัดที่แล้วยิงได้แล้วก็หน้าเป้าเป็นมาเรซี่กองหน้าเซอร์เบียครับเจอกันเนี่ยเท่ากับว่าฤดูกาลนี้เจอมา3นัดรวมฤดูกาลปกติเนี่ยโอเบโดชนะถึง2เกมแล้วก็อัลเมเรียเปิดบ้านเสมอมา1เกมนะครับคู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเนี่ย พอเล่นในบ้านโอเบโดเขายังมองโอเบโดเหลื่อมนิดๆแต่ว่าโดยเงื่อนไขนะครับโอเบโดขอแค่ผลเสมอจะเข้าชิงส่วนอัลเมเรียไม่มีทางเลือกต้องบุกชนะเท่านั้นนะครับแม่ดูแล้วเกมแบบนี้พี่เจตมองว่าไม่ง่ายสำหรับโอเบโดเหมือนกันยิ่งอัลเมเรียจริงๆเกมแรกก็ไม่ได้เป็นรองเยอะนะครับเกมแบบนี้น่าซื้อ2มุมครับวัดใจอัลเมเรียครับพี่เจตมองว่าจะบุกมาไม่แพ้แน่แต่ว่าใครจะเข้ารอบไปลุ้นอีกทีนะครับให้เชียร์อัลเมเรียเป็นครูหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย